แบบ มันติดมันมันติดติดตรงขากรรไกรเราก็เลยไปหาหมอนั่นแหละ อ่าหมอก็เลยตรวจดูอาการเอ็กซเรย์ เขาก็เลยทำการผ่าตัดให้แต่เลือดออกตรงหูนะไม่รู้ว่าเขาเจาะหูเราด้วยหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะว่าเขาทำอะไรให้เรา แต่เรารู้แต่ว่ามันมีแผลตรงนี้ตอนนี้ก็ อ้าได้แค่นี้ทำไมถึงพูดแบบเสียงอ่อยๆคืออ้าปากได้แค่นี้ หมอบอกว่าห้ามขับรถ สี่สิบแปดชั่วโมงต้องพักผ่อนอย่างน้อยสองวัน กลับมาบ้านก็สลึมสลือลูกก็ไปโรงเรียนก็อยู่บ้านนะคะแต่ว่า ดีที่ไม่ได้ไปทำงานติดเสาร์อาทิตย์พอดีวันนี้วันศุกร์ติดติด เสาร์อาทิตย์เราก็จะได้พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ มันยังเป็นตึงๆอยู่นะคะช่วงนี้ยังเป็นตึงๆอยู่วันนี้ก็มาอัปเดตอาการหลังจากผ่าตัดเนาะ หลังจากออกมาจากห้องผ่าตัดพี่น้อง เราก็ยังแบบสลึมสลือยาสลบหมอก็มาตรวจวัดความดันคือแบบ ทุกประมาณ อ่ะสิบสิบนาทีนะมาตรวจวัดความดันเราคือแบบว่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาจนเราแบบว่า คือเราจะนอนคือแบบเรารู้ว่าเราเมายาสลบคือเรากำลังจะหลับอ่ะเขาก็มา เอามาใส่แขนเราอีกแล้วอ่ะเอาให้ให้เราเอานิ้วเราเนี่ยไปใส่เครื่องวัด อ่าไม่รู้เขาเรียกว่าเครื่องวัดหัวใจหรือเปล่าเนาะตรวจความดันแล้วก็เอาใส่นิ้วเราด้วยตรวจ เราก็จดไป อ่า พอเราได้สติขึ้นมาเราถามคุณหมอเลยว่าฉันจะกลับบ้านได้ไหมฉันจะกลับบ้านได้กี่โมงเพราะว่าฉันจะได้บอก ให้คนที่เขาจะมารับฉันเผื่อเวลามารับเราก็พูดกับหมอคือเราไม่อยากนอนที่โรงพยาบาล เราอยากกลับบ้านเราห่วงลูก อ่าหมอก็บอกว่าเดี๋ยวฉันยังไม่รู้ว่าอยู่จะได้กลับหรือเปล่ารอดูก่อน รอดูสักอาการสักสองชั่วโมงก่อนอยู่เพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดเนาะพี่น้องรอดูเขาตรวจวัดความดันเมื่อคืน กว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่ออกออกมาจากห้องผ่าตัด สี่โมงครึ่ง ห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มออกมาจากโรงพยาบาลสองทุ่มนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ สามสี่ ชั่วโมงเนาะหลังจากนั้นคือแบบว่า หมอเขาก็มาวัดความดันเนาะ คือเราเร่งหมอ เราเร่งหมอเราลุกขึ้นเปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลองของเราว่า อาการเราโอเคแล้วนะเราเราพยายามที่จะแบบแสดงให้เขาเห็นว่าเราลุกขึ้นนั่งได้ เราไม่ได้มึนยาสลบเราอยากกลับบ้านเราก็เร่งเขาเนาะเร่งนางพยาบาลที่เขามาตรวจวัดความดันเรา เขาเข็นเรามาไว้อ่าอีกห้องหนึ่งคือเป็นห้องรวมคนที่ไปผ่าตัดมาเหมือนกัน มาอยู่ห้องนี้แต่ว่ามีมีผ้ามีผ้า ปิดปิดปิดกั้นแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะแต่นางพยาบาลเขาดูแลดีมากนะ อ่า อ่า การดูแลเขาดีนะคะอ่าโรงพยาบาลที่อังกฤษเนาะ เราก็ลุกขึ้นเปลี่ยนชุดเขาไม่ได้บอกให้เราเปลี่ยนชุดนะคือเราอยากกลับแล้วเรา เราเตรียมความพร้อมของเราเราก็เปลี่ยนชุดให้เขาเห็น นางพยาบาลนางก็มาตรวจเราอีกอีกรอบนี่เป็นรอบที่สี่ที่ห้ามาตรวจเราเราก็บอกว่า อาการฉันเป็นยังไงบ้างความดันฉันโอเคหรือเปล่าฉันจะฉันจะกลับบ้านฉันอยากกลับบ้านแล้ว อยู่ให้ฉันกลับบ้านได้ไหมนางก็บอกว่านางพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปถามคุณหมอก่อนแต่ความดันอยู่ทุกอย่างโอเค โอเคเขาก็ยกอาหารมาให้เรากินน้ำมาให้เราสองเหยือกเรากินหมดไปเหยือกครึ่งนะพี่น้องค่ะคือเราไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึงแบบ จนถึงห้าโมงนะพี่น้อง ตั้งแต่หลังผ่าตัดมาก็หลายชั่วโมงนะไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนะเราไม่ได้กินน้ำเราก็หิวหิวจนตาลายเขาเอาแซนด์วิชมาให้เรางงมาก เอาแซนด์วิชมาให้คนผ่าตัดกรามปากก็ยังจะอ้าไม่ได้เอาแซนด์วิชมาเคี้ยวก็ไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะแต่ก็ต้องแบบ เอาจิ้มกับ เอาจิ้มกับทีที่เขาให้มาคือให้ให้ขนมปังมันแบบ soft ๆเราก็กินเข้าไปแบบไม่ต้องเคี้ยวมากเพราะว่าขนาดวันนี้เราก็ยังอ้าปากได้แค่นี้นะคะพี่เพื่อนค่ะเมื่อกี้กินโยเกิร์ตช้อนแบบเล็กๆยังทรมานมากขนาดโยเกิร์ตไม่มีอะไรให้เคี้ยวนะคือมันยังกรามมันยังล็อกอยู่ หมอบอกว่า ให้ทำกายภาพบำบัดก็คือให้อ้าปาก ให้อ้าปากคือบริหารปากเรา exercise mouth ว่ามันเกี่ยวกับการที่เราอ้าปากเนาะพี่น้องวันนี้ก็ยังดูสลึมสลือนี่แหละ เพื่อนๆค่ะผลสุดท้ายก็ได้กลับบ้าน <laughs> นั่นแหละดีใจมากแต่ว่า next station ครั้งต่อไปก็คือจะผ่าตัดตรง หลังเท้าเรา เพราะว่าเป็นตุ่มคล้ายๆซีสต์ขึ้นมา ปีนี้สาหัสมากชีวิตแม่สมศรี ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจนะคะเพื่อนๆไปแล้ววันนี้มาอัปเดตอาการหลัง